สวัสดีครับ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 ,บ ครับน่าจะท่านประจำที่เรียบร้อยนะครับขอเชิญท่านสุลเชิญเห็บภาพนะครับและขอโยนเวทีนี้ให้กับท่านเหลขกสิก,การพรรคเพื่อไทยเชิญท่านจระียนทองครับเป็นพี่น้องสื่อมวชน,นพี่น้องประชาชนที่การเมืองฝ่ายร่วมรัฐบาลนะครับได้มาแสดงจุดยืนร่วมกันจากที่วันที่14สิงหาคม พุทธศ,ศักราช2567นะครับที่สารน้ำนูนมีคำวิิจัยเอของประเทศไทย30นะครับวันนี้พวกเราทุกคนในนามของพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลวันนี้มีจุดยืนเดียวกันหลังจากที่พรรคเพื่อไทยได้มีการประชุมกรรมการบริหารพรรคได้มีมติเสนอชื่อนางสาวแพท,ทองสานจินวัต เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่31ซึ่งจากที่ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านอาจารย์วันหมัดนอัชชาได้ออกหนังสือเชิญประชุมวาระการประชุมในวันพรุ่งนี้วันที่16สิงหาคมซึ่งเป็นการเลือกนายกรัฐมนตรีในสภาผู้แทนราษฎรก็จะมีการเสนอชื่อ โดยพรรคเพื่อไทยทางผู้พักนะครับให้ความเห็นชอบท่านคุณแท,ทยทองทานชินวัตรเป็นนาย,ยกรัฐมนตรีวันนี้ก็ขออนุญ,ญาตเปิดกรนี้นะครับให้เกียรติทางพรรค่วมรัฐบาลน,นะครับเชิญท่านอนุทินชาญเบรภูณท่านารักษาการรองนาย,ยกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยครับพรรคเพื่อไทยในฐานะที่เป็นพรรคแกนนา ร่วมรัฐบาลนะครับเป็นผู้ที่เป็นคนที่ออม,มาะสมในการกนจให้ระกตลรัฐบาลนำเสนเอท่านแายทองการจินวัฒนบตรงแั้นนายรัฐมตรีอ่อร์ดาภูแดนรัษดรในวันพรุ่งนี้นะครับพรรคภูกเกใไทยเขารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ยงนะครับตัวพรรคเอง เรียกประชุมสมัยนะครับเมื่อเช้าวันนี้บุคคลที่จะดลำดับตำแหน่งนายยอบุญพลนะครับซึ่งก็เป็นเป็นเป็นตามที่เราได้คาดการไว้เมื่อเช้าเนี่ยยังไม่ได้รับรทานนราบก็จะเป็นคุณธานต้องการบอกว่าขอเป็นบุคคลที่ทางฝั่งพุทธไทยได้นำเสนอขึ้นมานะครับนี่ก็พอทราบว่าเป็น,น,น,นค,คุณธานต้องการว่ารัก็เราก็มีความมั่นใจ แล้วก็เชื่มันว่าภายใต้การนำของอท่านว่าที่นายมนตรีท่าน,บบนได้ออกมาี่จะวัดนะครับพวกเราทุกคนก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนร่วมมือนะครับในเต็มที่ตั้งแต่วันแรกที่ท่าน,น,บบน,น,นารับบทสํานีด้วยทางการครับขอบพระคุณครับ มารวมตัวกันในวันนี้ค่ะตอนอื่นเลยค่ะฉันขอขอบพระคุณนะคะกรรมการบริหารพักเพื่อไทยสมาชิกพักเพื่อไทยที่ได้เสนอชื่อของพิฉันนะคะให้มาเป็นตําแหน่งนรัฐมนตรีนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะต้องกับของทุณพักร่วมทุกท่านด้วยนะคะหรับการสังเนต้ค่ะแน่นอนค่ะว่าฉันก็จะทาทุกอย่างให้เป็นความสามารถนะคะแล้วก็รอดูผลโหวตพรุ่งนี้กันอีกทีให้เป็นทางการนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าตอลอดที่ผ่านมานะคะพวกเราทุกคนที่ได้รูกดกันทนกทีนะคะว่าเราทุกคนก็ชื่นชมในการทํางานของท่านายกเสรษฐานะคะแล้วก็เสียดายที่จะต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะคะก็ที่เกิดขึ้นอย่างที่เราไม่ได้คาดฝันเอาไว้นะคะก็ เขารักนับถือมาตั้งแต่ก่อนเป็นในรัฐมนตรีแล้วนะคะก็ mm hmm. ถ้าเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งต่ทำงาน,นนะคะ mm hmm. ก็เสียดายค่ะโอกาสนี้แต่ว่าแน่นอนค่ะประเทศต้องไปต่อพักเพื่อไทยเป็นแกนนำส้าน,นวันนี้เรามีความพร้อมค่ะที่จะรันประเทศต่อดิฉันเองม,ม,เอมั่นใจในพักเพื่อไทยมั่นใจในพักร่วมรัฐบาลทุกทุรภคที่จะ ช่วยกันนะคะนำาพาประเทศของเราให้อุดพ้นจากวิเศรษฐกิจค่ะแล้วก็แน่นอนว่าเรามารวมตัวกันในวันนี้เพื่อให้น้องประชาชนได้เห็นค่ะว่าเรามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นในการที่จะทักดันประเทศให้ไปต่อค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านมากๆค่ะที่มาร่วมกันรวมตัวกันแล้วก็ตกลงกันเพื่อทำเพื่อประเทศชาติร่วมกันต่อไปค่ะ Thank yeah.